ทุกคนตอนนี้ซันกำลังเดินไป รถไฟฟ้า MRT ห้วยขวางนะครับเพื่อที่จะไปเซ็นทรัลพระราม 9นะครับมีเลยด้านหน้าของเรา พระราม 9 ประชาสงเคราะห์ ประดิษฐ์มนุษยธรรม ช่วงนี้มันเป็นหน้าฝนเนาะมันก็จะสวยๆหน่อยหนึ่งนะ <laughs> อากาศก็จะ สบายๆเนี่ยดูบรรยากาศนะ ตอนนี้ก็ เป็นช่วงเวลาประมาณบ่ายๆแล้วนะครับ คาดว่าตอนค่ำฝนน่าจะตกเพราะว่าตอนค่ำมีฝนตกทุกวันเลยงงมากเหมือนกัน เดี๋ยวลองเดิน เล่นๆไป ยาวๆไปที่ รถไฟฟ้า MRT ห้วยขวาง ไป ตอนนี้ก็คือเดินมา กำลังจะถึงสี่แยกนะครับ ด้านหน้านี่คือสี่แยกห้วยขวางนะฮะ เป็นช่วงบ่ายๆ สี่แยกห้วยขวาง อันนี้เดี๋ยวเราจะไปทางนี้ดีกว่า อันนี้เดี๋ยวเราจะไปดูด้านนี้ ไปดูด้านนี้ โอ้ MRT ห้วยขวางนะฮะ เนี่ยประตู1นะครับ เดี๋ยวลงรถไฟฟ้ากัน ไปด้านล่างกัน เฮ้ ไป เดินลงไปด้านล่างนะครับ ของที่นี่เขาจะมีแบบว่า เดินลงไป2ชั้นเนาะ อาจจะไปขึ้นรถไฟฟ้ากันนะฮะ รถ ไป ตอนนี้ก็คือมาถึงรถไฟฟ้าแล้วนะฮะเดี๋ยวเราไปรอขึ้นรถไฟฟ้ากัน ถึงที่ MRT พระราม 9 แล้วนะครับนี่เดี๋ยวเราออกทางนี้อาคารฟอร์จูนมีแบบ เซ็นทรัลแกรนด์เราต้องออกประตู2เซ็นทรัลแกรนด์นะครับถ้าไปประตู1จะเป็นฟอร์จูนทาวน์ไปทางนี้ไปทางนี้ไป เดินไปตอนนี้บ่าย 2เราก็จะแบบรู้สึกว่าเขาจะมีงานอะไรสักอย่างกาแฟหรือช็อกโกแลตอะไรอยู่ที่เซ็นทรัลพระราม 9ด้วยเดี๋ยวเราไป เดินดูนะว่ามีอะไรน่ากินหรือเปล่า ร่างกายขาดกาแฟ ขาดคาเฟอีน ไป นี่ไงประตู2ออกทางนี้อุ้ยมี ร้านขายของกินเยอะแยะเลยอะด้านล่างแต่ว่าที่นี่ ข้างล่างนี่เขาขายของกินตลอดเวลาอยู่แล้วเนาะ เซ็นทรัลพระราม 9นะครับ โอ้ นี่เซ็นทรัลพระราม 9เดี๋ยวทางเข้าไป คนเยอะเหมือนกันเนาะ ของกินเยอะแยะเลย น้องหมี พี่หมีกุดดี้ อุ้ยน้ำปั่น ก็จะเป็นแบบอาหาร เหมือนที่เขาออกบูธทั่วไปแหละทุกคน เดี๋ยวลองขึ้นไปดูชั้นบนเนี่ย โอ้ อันนี้เป็นยูนิโคลนะฮะ ชั้นนี้ชั้น G นะ วันนี้ไงมันมีร้านขนมร้านอะไรสักอย่างหนึ่งอะ งานช็อกโกแลตปะ ใช่ช็อกโก้นะเห็นไกลๆคำว่าช็อกโก้อุ้ย coffee ก็มี เดินดูก่อน นี่ไง ร้านกาแฟทีซาน อุ้ยหอมมากเลยอะ หอมกาแฟมากเลย ทีซาน เดี๋ยวลองเดินดู ไอศครีมก็มี เดี๋ยวลองไปดูดิ อันนี้เป็นอะไรอ่ะ อ๋อ ร้านช็อกโกแลต เขาเป็นงานช็อกโกแลตเนาะ เนี่ยช็อกโกแลตเป็นชิ้นเป็นชิ้นก็มี ร้านน้ำร้านอะไร ช็อกโกแลตอุ๊ย โอ้ Charlie and Friends เต็มเลยอ่ะร้านช็อกโกแลตอ่ะ ไปลองดูซิว่ามีอะไรบ้างอันนี้คือ craft อ๋อ ครับช็อกโก้ โอ้ของกินช็อกโกแลตมีขายนะทุกคนนี่250เดี๋ยวนี้ก็มี เต็มเลย สำหรับคนชอบช็อกโกแลตก็มาเดินเล่นได้เนาะ จัดเต็มจัดเต็ม เอ๊ะงานเขามีถึงวันที่เท่าไหร่ ถึงวันที่29นะครับ ก็ เนี่ยถ้าใครแบบว่าสนใจก็ ลองแวะมาดูได้นะฮะอุ้ยเนี่ยมาจากภูเก็ตเลยนะ วิสาหกิจชุมชนโกโก้ภูเก็ต โอ้ อุ้ยในชุมพรเชียงราย พัทลุง อ๋อมีแบบหลายที่นะ เนี่ย แต่ว่าวันนี้อยากกินกาแฟ <laughs> วันนี้อยากกินกาแฟวันนี้ไม่ได้อยากกินช็อกโก้ เดี๋ยวลองเดิน น่าจะประมาณนี้แหละทุกคนก่อนอื่นคือที่ก่อนที่เราจะกินกาแฟหรือช็อกโก้หรือโกโก้อะไรเงี้ยก็อุ้ย อันนี้ก็น่ากิน เต็มเลยเดี๋ยวเราไปอันนี้ก่อน ไปหาข้าวกินก่อน ไปตอนนี้อยู่ชั้นหนึ่งนะครับ เห็นไหมเขาก็จะมีแบบเสื้อผ้าขายอะไรเยอะแยะเลยชั้นหนึ่ง ไปกินข้าวก่อน โอ้ นี่คือชั้น2 H&M อันนี้แบบว่าโซนผู้หญิง H&M ปึ้งปึ้งปึ้งเราต้องขึ้นไปชั้นบนเพราะว่า เราจะไปกินข้าว กระเป๋า วิวเทรียมอะไรอย่างเงี้ย ในชั้นล่าง สรุปกล้องหล่นตั้ง <laughs> อ๋อวัตสันเนี่ยวัตสันอยู่ฝั่งนี้นะบูธอยู่อีกฝั่งหนึ่ง ฝั่งด้านนี้ก็จะเป็น ซูเปอร์สปอร์ตนะครับ ป้าจ้า โอ้ร้านแบบเยอะแยะเลย เราต้องขึ้นไปชั้นบนเพราะว่าร้านข้าวมันจะอยู่ชั้นบนทุกคน ไปกินข้าวนี่เห็นไหมร้านบูธอยู่ตรงฝั่งตรงข้าม บูธอยู่อีกฝั่งหนึ่ง โอ้ ของขายเยอะเหมือนกันเนาะ ให้ดูด้านนี้ดูด้านนี้ด้านนี้จะเป็น วัตสันอันนี้ Power Buy ตอนนี้เราอยู่ชั้น 4 นะครับ Power Buy แต่ว่า Power Buy ก็ <laughs> ไม่ได้มี Big Camera คือ จริงๆเราก็เพิ่งซื้อกล้องใหม่เพิ่งได้กล้องมาเมื่อวานนะ <laughs> เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้ซื้อกล้องตามห้างอย่างนี้แล้วเนาะซื้อผ่านแอป ปกติอะกล้องเราจะประมาณ 17,000 ซื้อผ่านแอป เหลือ 14,000 ก็ลดไปประมาณเกือบ3เหลือ 14,300 อะลดไปประมาณ 2,600 อะ แต่ถ้ามาซื้อตามร้านทั่วไปก็ 17,000 ปกติธนาคาร โอ้นี่เป็นโซนธนาคาร ธนาคารอยู่ด้านใน ตอนนี้อาจจะยังไม่ได้มุ่งเน้นไปที่ธนาคารเยอะเท่าไหร่ นี่โซนของกินเราอยู่ตรงนี้โซนนี้โซนนี้ Food Republic รู้สึกว่า Food Republic ตอนนี้เขาก็จะแบบเปิดถึงกันยานี้ปะไม่แน่ใจ แต่ว่าเขาจะปิดแล้วล่ะเขาจะไปแล้ว KFC S&P คน อันนี้คือเราแบบว่าถามว่าตอนนี้คือเรามาถ่าย อันนี้เพราะอะไรเพราะว่าเรากำลังแบบเอ้ยนี่เรากำลัง test นะครับอันนี้เป็นการ test กล้องใหม่ เพิ่งซื้อเพิ่งได้มาเมื่อวาน นี่ ร้าน อู้อันนี้เป็น MK อุ้ยมันมี MK สาขาแบบบุฟเฟ่ที่เซ็นทรัลเวสเกตนะ เนี่ย MK เดี๋ยวเราไปแบบเดินดูก่อน แบ็คแคนยอนอุ้ยแบ็คแคนยอนแล้วก็มีแบบว่า อันนี้อยู่นะน้ำ มากินน้ำแบ็คแคนยอนได้รู้สึกว่ายังมี บัตรส่วนลดอะไรเหลืออีกเยอะแยะเลยอะเราสมัครสมาชิกตอนนั้นอะ ช่วงหลังๆไม่ค่อยได้บินเท่าไหร่ ช่วงหลังๆใช้เป็นเดิน <laughs> ช่วงหลังๆไม่ได้บิน อ่ะไปดูด้านนู้น คิดว่าน่าจะกินอาหารแบบว่าประจำบ้าน มากับโปโป้ทีไรก็คือ กินอาหารญี่ปุ่นตลอดเวลา เพราะว่าเอ้ยไปกินนั้นดีกว่าไปกินซิสเลอร์ปะ ซิสเลอร์ตรงนู้นเพราะว่าวันนี้เรายังไม่ได้กินข้าวเลย ช่วงนี้คือกินข้าวน้อยมากนี่ ฟูจิสเวนเซ่น เดี๋ยวไปกินข้าวแล้วก็น่าจะแค่นี้แหละ <laughs> พาเดินดูคือแค่แบบลอง test ดูเฉยๆว่า ภาพมันจะออกมาเป็นยังไงเราจะไม่ปรับไม่แก้ไม่อะไรเลยคือแบบว่าจะลงแบบแค่นี้เลยแบบตามปกติของมันเลย ด้านบนก็เป็นโรงภาพยนตร์นะฮะ ไปกินนี้ดีกว่า อุ้ยแต่ว่า ฝั่งนี้ก็ แต่สเต็กเราก็ไม่ค่อยได้กินเท่าไหร่นะส่วนมากเราจะกินเป็นสลัดซะมากกว่าเนาะ เนี่ยสเต็ก เดี๋ยวขอดูก่อน อ๋อ เดี๋ยวขอดู อุ้ยคนไม่ค่อยเยอะด้วยไปกินสเต็กนี่แหละจบๆโอเคแล้วก็มากินซิสเลอร์แล้วนะทุกคนเดี๋ยวเราขอดูก่อนนะว่าจะมีอะไรน่ากินบ้างว้าว กินอย่างดีป่ะที่นี่ สเต็กไม่ค่อยเน้นสเต็กไม่ค่อยเน้นแต่ว่าจะเน้นเป็นแบบอุ้ยอันนี้ชุดอันนี้ โอ้สเต็กไม่เน้นจะเน้นนู่น เน้นอาหาร เน้นผัก อ่ะเดี๋ยวขอเลือกอาหารก่อนนะ นี่ก็คือ สเต็กของเราในวันนี้นะครับนี่เลยสเต็กน่ากินมากเป็นสเต็กหมู ข้าวซอยนะฮะ ก็งงๆอยู่สเต็กหมูข้าวซอยนี่นะครับ บรรยากาศแบบ อยู่ที่เซ็นทรัลพระราม 9นะครับ ทุกคนเรากินข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็เดี๋ยวไปเดินเล่นกันต่อนิดๆหน่อยๆเนาะเดี๋ยวไปทางนี้ โอ้ สวยจัง สีสันสวยงาม กินข้าวแล้วขึ้นไปดูด้านบนดีกว่า เนี่ยขึ้นไปดูชั้นบน ไม่รู้จะมีอะไรบ้าง ไหนไหนเดินแล้วก็เดินให้มันสุดเนาะ ว้าว อันนี้คือ อาจจะไม่ได้พาเดินครบนะครับ เป็นการแบบลอง test กล้องนะพอดีแบบว่าซื้อกล้องตัวใหม่เป็น action cam ตัวใหม่นะก็เลยแบบว่าลองมา test แบบในห้างดูเดี๋ยววันหลังก็จะลองไป test ด้านนอกที่มันเป็นแบบว่าแสงแดดอะไรบ้างเนาะอันนี้คือแบบลองเดินถ่ายในห้างแสงไฟอะไรเงี้ยว่ามันจะกระพริบแบบเยอะแยะหรือเปล่าเพราะว่าบางรุ่นคือ ถ่ายแบบ ไม่สวยเท่าไหร่เนาะ อ่ะเดี๋ยวลองไปเดินดูด้านนี้ น่ารักน่ารัก หุย ร้านขายของฮะนี่มันเป็นโซนเด็กเล่นหมดเลยนะเนี่ย คือมัน โอเค เดี๋ยวลองเดินดูด้านนี้นะ โซนของกิน คือก็ไปกินสลัดมา ก็แน่นเลยทีเดียว <laughs> กินสลัด คือรู้สึกว่า กินสลัดบุฟเฟ่เนี่ยไม่รู้ว่าจะกินแล้วมันจะผอมหรือมันจะอ้วนกว่าเดิมนะ กินสลัดนี่เยอะมาก นี่โรงภาพยนตร์นะครับ โรงภาพยนตร์ SFX Cinema ที่เซ็นทรัลพระราม 9นะครับโอ้บรรยากาศอะวะ แดดจ้ามาก ชั้นบน เดี๋ยวลองเดินไปดูอันนี้มีตู้แบบว่า กดตุ๊กตาด้วยทุกคน ตู้กดตุ๊ก อู้ โอ้โห อ๋อ ร้านโอมาเปิดแล้วเนี่ย เดี๋ยวลงไปด้านล่างดีกว่า นี่ดู นี่เจอแสงดงแสงแดด โอ้สวยงาม โอ้ ดูบรรยากาศ เฮ้ยด้านนี้มันเป็นอันนี้นะทุกคน B2S น่ารักน่ารัก B2S เดี๋ยวลงด้านล่างดีกว่าเพราะว่าเราจะไปนั่งพักผ่อน เดี๋ยวขอไปนั่งเล่นด้านล่าง หากาแฟกินซะหน่อยหนึ่งเนาะ โอ้ทุกคนตอนนี้เดี๋ยวเราจะไปที่ออกประตูหนึ่งนะฮะกำลังจะ เดินไปที่ห้างฟอร์จูน นี่ เดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นยังไงบ้าง อ๋อ ตอนนี้เราออกมาทางประตูหนึ่งนะฮะ เราจะเดินไปที่ห้างฟอร์จูน ไปเดินดูกัน ทางด้านนี้ โอ้ยเขามีลดราคาด้วย มาถึงแล้ว ตอนนี้คือห้างฟอร์จูนนะฮะ ฟอร์จูนทาวน์ 7 โมงเช้า 7 โมงเช้าถึง 4 ทุ่ม โอ้ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศข้างนอก ลอง test ดีว่าแสงข้างนอกเป็นยังไงบ้าง น่าจะประมาณนี้เลยทุกคนเดี๋ยวเราเข้าห้างฟอร์จูนแล้ว